นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ต่อไปนี้ก็พูดถึงเรื่องการศึกษา ประวัติของพระอริยบุคคล ใน ยุคสมัยพุทธกาล เมื่อพูดถึงพระอริยบุคคลในยุคสมัยใหม่ มันก็ ยากที่จะพูดให้การรับรองได้นะ เพราะเราเองก็ ไม่พูดที่ไม่ใช่เป็นผู้ที่หยั่งรู้ ถึงภาวะจิตของบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น ว่าใครเป็นพระอริยบุคคล ชั้นภูมิใดจะเป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลใครเราก็ไม่รู้ เพราะเราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าใครมีภาวะจิตอย่างไรตัวเราเองเราก็ ก็ยังมีการศึกษาธรรมรอบตนเองอยู่ ทีนี้มารู้ตัวว่าแม้สติปัญญาสติสมาธิปัญญา หรือปัญญาญาณของเราเองก็ยัง ลุ่มลุ่มดอนดอน นะ ก็ไม่สามารถที่จะไปกำหนด รู้และพยากรณ์ ยกย่องคนนั้นคนนี้เป็นอริยะ ไม่ได้ยิ่งเป็นพระแล้ว ต้องควรระวัง จะพูดยกย่องว่าโยมคนนั้นเป็นอริยะพระรูปนี้เป็นอริยะพระรูปนั้นเป็นอริยะ ต้องสำรวม สำรวมปากห้ามพูด พูดไม่ได้ ต่อไปนี้ก็จะเอาประวัติของ พระ อริยบุคคลในยุคสมัยพุทธกาลสองคนพี่น้อง พอที่จะเป็นแนวทางการพิจารณาธรรมของท่านทั้งหลายซึ่ง เพื่อจะได้บุคคลที่มีโยนิโสมนโยนิโสมนสิการที่ละเอียด ที่ดีก็ เพื่อจะได้เข้าใจดีกว่าผู้ที่อ่านผู้ที่เล่าผู้ที่กำลังแสดงอยู่นี้ก็ได้ เรื่อง พระสองพี่น้องคือพระจุลปันถกกับพระมหาจุลปันถก มีเรื่อง เอ่อ เล่าไว้ว่า พระจุลปันถกเนี่ย เป็นเอตทัคคะ ทางมโนมยิทธิ หรือเจโตวิวัต เจโตวิวัต พระจุลปันถกเกิดในกรุงราชคฤห์ เป็นบุตรของธิดาเศรษฐี เป็นน้องชายของพระมหาปันถก เหตุเพราะพี่ชายบวชแล้วได้บรรลุธรรม ต้องการให้น้องได้รับรสพระธรรมบ้างจึงได้เอา มาบวช แต่เมื่อบวชแล้วปรากฏว่าจุลปันถกเป็นคนมีปัญญาทึบมาก พี่ชายให้เรียนคาถาเดียวท่องตลอดสี่เดือน ก็จำไม่ได้จึงถูกพี่ชายขับไล่ ท่านเสียใจจึงคิดสึก พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทราบเนื้อความจึงเสด็จไปปลอบ แล้วประทานผ้าขาวบริสุทธิ์ให้ลูบคลำ เขาเรียกรูปคลำไปเรื่อยๆพร้อมทั้งบริกรรมว่าระโช หะระนัง ระโชหะระนัง ผ้านั้นเปลี่ยนเป็นผ้าสีคล้ำหม่นหมองทำให้ท่านมองเห็นไตรลักษณ์และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ จากที่จากเป็นจากบุคคลที่ถูก มองว่าเป็นคนโง่คนทึบ อาจจะไม่สามารถเข้าใจธรรมะได้เลยแต่กุศโลบาย นะกุศโลบายของพระพุทธเจ้าที่ยื่น เนี่ย ที่ยื่นผ้า ผ้าขาวอันบริสุทธิ์ให้ลูบคำไปมา เหมือนเราอธิษฐานผ้านะเหมือนผ้าอธิษฐานผ้าพระไตรลูบไปลูบมา ความสกปรก ระหว่างมือหนึ่งไปลูบผ้าขาวมันเลยเปื้อนเปิดเลอะ หม่นหมองขึ้นมาเรื่อยๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นการปลุกจิตได้สำนึกหรือกระเตื้องทำให้จิตของ ของพระจุลปันถกเนี่ยกระเตื้องขึ้นมา ตื่นขึ้นมา เพราะเห็นจากสิ่งที่เป็น น่าสลดใจ คือความเศร้าหมองของผ้าขาวที่เปื้อนเปื้อนด้วยมือของตนเอง จิตจึงน้อมไปใน ธรรมอันเป็นไตรลักษณ์ คำว่าธรรมอันเป็นไตรลักษณ์นี่ใครก็รู้นะมันคืออะไร ชาวพุทธเราส่วนมากก็จะรู้นะคำว่าธรรมที่เป็นไตรลักษณ์ เมื่อเห็นไตรลักษณ์หรือเห็นสัจธรรมในผ้าขาวที่เปื้อเปื้อนด้วยมือของตัวเอง จึงมองเห็นความเป็นจริงในผ้าขาวนั้น สะท้อนกลับมาในสังขารสะท้อนกลับมาในชีวิตของตนเอง ที่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นเช่นนี้เป็นเช่นนั้นจริงหรือ ก็เลยเห็นสัจธรรมจากผ้าขาวที่ตนลูบจนเปื้อเปื้อน จากกุศโลบายของพระพุทธเจ้า แต่พี่ชายเป็นพระอริยบุคคลระดับอรหันต์ ไม่สามารถที่จะสอนน้องชายเพราะอะไร ไม่สามารถที่จะสอนน้องชายให้เห็นให้มีดวงตาเห็นธรรมให้ฉลาดปราดเปรื่องให้มีความรู้ขึ้นมาได้ เพราะว่าย้อนไปอดีตแล้ว สองคนพี่น้องเนี่ย ไม่ไม่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันทางด้านสงเคราะห์กันเกี่ยวกับการศึกษาและทางด้านปัญญา การอบรมการสั่งสอน ไม่มีบุญตรงในอดีตเป็นตัวเชื่อม โยงมาหากัน พระพุทธเจ้าก็เห็นว่า พระจุลปันถกเนี่ยสามารถบรรลุเป็นอริยบุคคลได้จึงไปปลอบใจ แล้วก็ประทานผ้าขาวให้ดังที่ได้แสดงให้ฟัง ให้ลูบไปเรื่อยๆด้วยสติ ที่สำคัญคือต้องมีสติสติคือความระลึกได้ สติสัมปชัญญะความรู้ตัว ทั่วพร้อมในในภาวะธรรมที่ที่ อยู่ภายในใจของตัวเอง ท่านมีความรู้ความชำนาญคล่องแคล่วเมื่อสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลแล้วเนี่ยระดับอรหัต อรหัตผล อรหัตมรรคอรหัตผลและท่านมีความชำนาญเกิดฤทธิ์ขึ้นมาเลยนะเกิดฤทธิ์เกิด อิทธิฤทธิ์ขึ้นมา ในใจ ท่านมีความชำนาญคล่องแคล่วในอภิญญาหก ก็เห็นไหมไม่ได้นั่งสมาธินานไม่ได้นั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรจนเป็นจนเอาเป็นเอาตายอะไร แค่ ลูบผ้าขาวด้วยมืออีกข้างหนึ่ง ข้าผ้าขาวเป็นไตรลักษณ์ปรากฏจิตบรรลุธรรมเมื่อจิตบรรลุธรรม อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนื่องด้วยบุญเก่าแต่อดีต ที่มีอยู่แล้วโดยเป็นปกติเป็นนิสัยที่ที่ถูกบันทึกจารึกฝังลึกไว้ในจิตใจตั้งแต่อดีตจึงถึงปัจจุบันติดตัวมาด้วย พอได้บรรลุถึงความเป็นอริยบุคคล บุญกุศลที่เป็นบุญญาฤทธิ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเองกลายเป็น อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ภายในจิตใจเรียกว่าอภิญญาหก ของพระจุลปันถก ท่านแสดงฤทธิ์ทางใจได้มากท่านแสดงฤทธิ์ทางใจได้มากจึงได้รับเอตทัคคะว่าเป็นผู้เลิศทางมโนมยิทธิคือฤทธิ์ทางใจ ส่วนพระมหาจุลปันถก ผู้เป็นพระมหาปันถกผู้เป็นพี่ชาย เป็นเอตทัคคะทางด้านการเจริญวิปัสสนา พระหาพระมหาปันถกเนี่ยเป็นบุตรของธิดาเศรษฐีในกรุงราชคฤห์ตั้งแต่เล็กๆเคยได้ไปวัดกับตาเป็นประจำ เมื่อได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าบ่อยๆก็อยากจะบวช เมื่อได้ฟังธรรมบ่อยๆจึงเกิดความรู้สึกว่าศรัทธาเริ่มใสอยากจะบวช เศรษฐีผู้เป็นตาก็อนุญาตให้บวชเป็นสามเณรนะ พระพระมหาจุลพระมหาปันถกเนี่ยได้บวชเป็นเณรก่อนนะ เมื่ออายุครบก็อุปสมบทต่อภายหลังก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ท่านเป็นผู้ชำนาญในการเข้าอยู่เข้าอารูป เข้าอารูปาวจร ฌานและทางด้านวิปัสสนามากดังนั้นจึงได้รับยกย่องว่าเป็นเอตทัคคะในทางเป็นผู้ฉลาดในปัญญาวิวัฒน์ท่านเคยได้รับตำแหน่งเป็นผู้แจกภัตของสงฆ์ด้วยตอนนี้แหละที่ได้ไล่จุลปันถกหนีออกจากสำนักไป ก็เป็นยังไงบ้างท่านผู้ฟังนะ ประวัติของพระอริยบุคคลพระสองพี่น้องคือจุลปันถกกับพระมหาปันถก ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคงจะ ฟังแล้วคงจะได้คติ ทำข้อคิดอะไรบ้างจากเรื่องราวของพระสองพี่น้องนี้ แล้วก็น้อมธรรมนั้นมาใส่ตน น้อมธรรมมาใส่ตนพิจารณาธรรมและนำไปปฏิบัติ ธรรมทั้งหลายในคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกปฏิบัติยามใดได้เวลานั้นปฏิบัติได้ทุกกาลเวลา ไม่มีเรื่อง ว่าเช้าสายบ่ายเย็น เราพร้อมช่วงใดเช้าสายบ่ายเย็นหรือพร้อมตลอดเวลา จะทำสิ่งใดตามแนวของพุทธวิธี ทำได้เลยไม่ต้องเลือก เลิกยามไม่ต้องเลือกว่าอะไร แต่คือให้ดูกาลเทศะแค่นั้นเอง ที่สำคัญคือเน้นให้มีกาลเทศะ นะ สัมมาคารวะนอบน้อมถ่อมตนนี่ ปกติพุทธพุทธบริษัทต้องมีนิสัยนี้อยู่ เป็นพื้นอยู่แล้ว ต้องมีการอ่อนน้อมถ่อมมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มี มีสติสัมปชัญญะรู้มีจิตใต้สำนึกรู้จักกาลเทศะ ให้ความเคารพผู้ที่ที่ ให้ความเคารพบุคคลที่ควรให้บุคคลที่ควรเคารพ นะก็คงจะใช้เวลา ทั้งหมดสิบเอ็ดนาที นะก็คงจะจบ การ แสดง อนุพุทธประวัติเพียงแค่นี้ เจริญธรรม